กราบสวัสดีครับวันนี้นายหัวมหาชัยครับผมนะเสนอทรัพย์มงคลครับนะใครอยากมีทรัพย์ที่เป็นมงคลครับก็ต้องชุดนี้เลยครับผมนะทรัพย์มงคลไม้สวยๆกันเลยทีเดียวครับความสวยความงามนั้นสีทัดนั้นจะได้แดงสดใสแบบนี้ครับกับทรัพย์มงคลครับผมนะเลี้ยงง่ายโตดีครับออกดอกได้ดีครับผมนะใครที่สนใจในเรื่องโชคลาภครับทรัพย์มงคลครับผมนะความสวยความงามนั้นเลี้ยงไม่ยากใบสวยๆแบบนี้ครับให้เห็นกันเลยความสวยของทรัพย์มงคลนั้นใครที่สนใจครับผมนะอ่ะมาดูกันครับว่าจะเลี้ยงอย่างไรครับผมนะการดูแลครับไม่ยากครับผมนะใส่น้ำครับนะหรือว่าลองจานข้างล่างก็ได้นี่ฮะเห็นไหมฮะกอแน่นๆกันแบบนี้เลยสำหรับทรัพย์มงคลครับแล้วก็สีแดงของเขานั้นจะเป็นจุดๆๆๆสวยงามมากครับผมนะแล้วยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีแดงครับนะมากกว่าสีเขียวความโดดเด่นของเขาคือสีที่สวยงามแบบนี้ครับผมนะแล้วก็สีนั้นจะออกแดงแบบนี้ให้เห็นครับผมนะทรัพย์มงคลครับบางคนบอกว่าเป็นไม้แห่งโชคลาภครับนี่ฮะความสวยความงามแบบนี้เลยทีเดียวครับเป็นพุ่มแน่นๆในกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับวันนี้ฮะนะก้านเป็นสีชมพูครับผมนะสวยๆกันเลยทีเดียวครับนี่ความงามแบบนี้เลยอ้าวใช้ดินแบบไหนครับดินเพาะชำครับผมนะเน้นดินเพาะชำครับแล้วก็ใส่มะพร้าวสับลงไปครับทำไมต้องใส่มะพร้าวสับล่ะในหัวนะเพราะว่าให้รากเขานั้นครับชอนชัยได้ง่ายครับการที่เราใช้แบบนี้ครับผมนะเพื่อที่จะหนึ่งครับน้ำมะพร้าวสับนั้นอุ้มน้ำได้ครับทำให้มีความชื้นความเย็นตลอดเวลาเขาชอบชื้นชอบเย็นแต่เขาไม่ชอบแฉะครับแต่อย่างนี้ครับผมนะได้เหมือนกันนะเอาจานรองครับนะไว้ด้านล่างครับแล้วก็ใส่น้ำไปในจานรองแล้วให้เขาดูดน้ำขึ้นมาแบบนี้โคนไม่เน่ารากไม่เน่าครับอยู่ได้ตลอดเลยทีเดียวครับผมนะแล้วเขากินน้ำได้แข็งแรงเลยทีเดียวนี่ฮะสวยๆกันแบบนี้ใครที่สนใจทรัพย์มงคลครับอ้าวเบอร์โทรครับผมนะศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแหม่สวยๆแบบนี้เป็นเจ้าของกันได้ครับผมนะสำหรับทรัพย์มงคลนะครับผมนี่สวยกันเลยทีเดียวไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนนะฮะแดดลำไรนี่ไม่มีปัญหาเลยทีเดียว สวยๆกันเลยครับผมนะบอกบอกถึงโชคลาภกันเลยทีเดียวเพราะเขาคือทรัพย์มงคลครับผมนี่สวยๆครับให้ดูกันแบบนี้ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะฮะต้นใหญ่กอใหญ่ใครจะไปแยกกอก็ได้ครับนะแต่ความสวยนั้นยังคงเดิมครับแตกหน่อได้ไวนะก้านหน่อเป็นสี ชมพูแบบนี้ครับนี่ฮะดูฮะดอกเยอะแยะซะขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะแต่ถ้าอยากให้เขาแตกหน่อครับอย่าไว้ดอกนะฮะเพราะว่าถ้าไว้ดอกนี่เขาจะไปเลี้ยงดอกครับผมนะแต่ถ้าอยากแยกหน่อก็ต้องเอาดอกออกครับแต่ถ้าใครอยากชมดอกก็เก็บไว้ได้เลยครับผมนะถือว่าให้เขาออกตามธรรมชาติอ้าววันนี้นายหัวมหาชัยครับได้เวลาต้องจากจอแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะใกล้เลือกตั้งแล้วก็ไปเลือกตั้งเสด้อพี่น้องเด้อนะอ้าววันนี้ใครชอบใครก็เลือกคนนั้นครับนายหัวต้องไปแล้วครับผมนะ
เอาทรัพย์มงคลไปสอง
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สองต้น เก้าสิบบาท